โอ้โห590,000ขายได้ยังไงนี่ดูท่านผู้ชมดูเขาขายจริงๆนะครับเป็นแปลงของคุณอ้ำแกนะครับนี่ที่ดิน200ตารางวาพร้อมนี่ทั้งหมดที่เห็นในเฟรมกล้องนี้หมดเลยนะครับขายแค่590,000เท่านั้นโฉนดก็คุดแดงรั้วมีน้ำมีเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับนี่ติดวิวภูเขาซะด้วยอ้าวอยากรู้จะเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยเตรียมโทรหาเจ้าของให้ดีไม่ได้มีบ่อยนะครับมีแค่แปลงเดียวเท่านั้นอ่ะตามมาเลยครับ โอเคครับนี่เตรียมจดรายละเอียดให้ดีนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดอย่างครบครันครบถ้วนเลยนะครับพูดคนเดียวก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับแต่เรื่อยเปื่อยในคุ้มค่าเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือกลุ่มที่1นะนี่กลุ่มที่1คือมีบ้านสไตล์กระท่อมเนี่ยเป็นแสนแล้วนะนี่หนึ่งกลุ่มนะท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์เข้าหัวใจรัวๆกันหน่อยนี่อีกกลุ่มหนึ่งนี่ทำฐานให้เรียบร้อยแล้วนะนี่กลุ่มหนึ่งมีห้องน้ำด้วยตอนนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยมาอยู่ที่ดินแปลงของคุณอ้ำแก คุณอ้ำเนี่ยแกทำงานอยู่ที่สิงคโปร์นะครับแกมาซื้อไว้เมื่อปีที่แล้วทีนี้แกไม่ได้กลับมาอยู่ที่เมืองไทยแกก็เลยขายนะครับ หมดเนี่ย200ตารางวาโฉนดคุดแดงนะครับ200ตารางวาแกขายอยู่แค่590,000ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยกันหลงกันลืมกันผมหลุดกันผมรั่วสติสตังหลุดรั่วไปหมดเพราะมาคนเดียวพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า200ตารางวาเนี่ยอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี ตำบลดอนคาอู่ทองสุพรรณบุรีเขาขายหมดเนี่ย590,000รวมทุกอย่างนะครับที่ดินก็มีคุดแดงนะโฉนดคุดแดงรั้วก็มีให้รอบด้านเป็นรั้วคาวบอย ต้นไม้ที่เป็นรั้วก็มีให้นะครับแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่เห็นทั้งหมดมือหนึ่งใหม่เอี่ยมใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันจะๆเลยนะครับไม้ไผ่ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับรวมทุกอย่างนะครับค่าโอนแกก็ออกให้แกขายอยู่590,000ผมปักหมุดทางแอดมินปักหมุดให้แล้วนะครับติดต่อทาง ID Line แล้วกันเนาะเป็น ID Line นี่แล้วดูเพื่อนบ้านโอ้โหผมไม่รู้กี่หลังคาเรือนนะครับแถวนี้ผมก็มาไลฟ์สดมารีวิวบ่อยเหมือนกันชอบไหมท่านผู้ชมถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยนะครับชอบฝากพิมพ์ชอบมานิดนึงเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศเรื่อยๆเลยติดถนนลาดยางนะเห็นรถวิ่งไหมนู่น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 รถคันขาวเห็นไหมฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่าด้านหลังนู้นนะอยู่ใกล้กับเขากำแพงเขาเรียกว่าวัดเขากำแพงนะครับวัดเขากำแพงอู่ทองสุพรรณบุรีชอบไปเนี่ยใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยนึงนะครับ คุ้มอ่ะเดี๋ยวบอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มและโคตรคุ้มเลยนะครับอยู่ได้จริงไม่ได้อยู่คอนเทนต์แล้วมันอยู่ในดงเขาเรียกว่าดงหุบเขาดงเขาเลยอ่ะหุบเขาพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยอย่างนั้นเลยนะหันหน้านี่ท่านผู้ชม หันหน้าออกทิศตะวันขอโทษหันหน้าออกทิศเหนือเห็นไหมผมมาคนเดียวผมก็เพ้อเจ้อของผมไปเรื่อย กว้างนะอยู่ได้จริงนะนี่เดี๋ยวไปดูตั้งแต่นู้นเข้ามาเลยนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวพาไปเดินดูอย่างละเอียดนะครับสนใจเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะขึ้น ID Line ให้แต่ถ้าใครเนี่ย จด ID Line ไม่ทันโทรมาหาผมก็ได้เบอร์ผมนะเดี๋ยวผมให้ ID Line เป็นราคาเจ้าของโดยตรงนะครับแปลงของคุณอ้ำเบอร์ผมนะจดไว้ก่อนก็ได้นะครับ 096 256 1997 เบอร์ผมนะ 0962561997 แต่ผมจะบอก ID Line คุณอ้ำเจ้าของโดยตรงให้ไปคุยกันเองนะครับราคาไม่มีบวกแม้แต่1สลึงนะครับไม่ต้องกลัวนะสบายใจได้ในสไตล์ผมบอยเศรษฐีนาคราชแต่ ID Line แกค่อนข้างจะจำยากนิดนึงนะครับแกอยู่สิงคโปร์เลยไม่มีเบอร์โทรพูดง่ายๆแต่ถ้าจะโอนเดี๋ยวแกบินมาโอนให้แกบินมาโอนให้เลยนะครับนี่ดูดิตั้งแต่ขอบรั้วนี่เลยนะ เดี๋ยวบางคนงงท่านผู้ชม มองไปกับผมนิดนึงเห็นภูเขาที่อยู่หน้ากล้องไหม เห็นไหมฮะใครเห็นเจดีย์ขาวๆบ้างนั่นแหละเขาเรียกว่าวัดเขากำแพงใครเห็นบ้างใครเห็นพิมพ์มาหน่อยนะครับวัดเขากำแพง ใครอยากรู้ว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะท่านพิมพ์มาเลยวัดเขากำแพงอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีมันก็อยู่ตรงนี้นะครับแหล่งท่องเที่ยวแหล่งชุมชนขนาดใหญ่เลยนะครับแกเสียดายแกนาแต่แกไม่ได้มาอยู่นี่ประปานะมีนะครับเป็นประปามีเรียบร้อยเลยนะครับไฟฟ้าก็มีนี่ให้ดูประปาก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูเพื่อนบ้านข้างนอกโครงการนู่นมีหลังเดียวนะครับอันนี้เจ้าของขายเองนะมีหลังเดียวได้อยู่ในโครงการนะครับเนี่ยเห็นมิเตอร์เขาเรียกว่ามาดแล้วกันมาดน้ำไหมนี่อันนี้คือแก้วเจ้าจอมนี่ยาวไปเลยนะครับมีรั้ว2ชั้น3ชั้นเป็นรั้วคาวบอย3ชั้นแต่มีต้นไม้นะครับต้นโกศลปลูกด้านนอกไว้ให้ด้วยท่านผู้ชมมองไปกับผมนะครับมองไปกับผมเห็นศาลานี่ไหมท่านยังมองเห็นความเขียวๆของไม้ไผ่ยังมีอยู่เลยนะครับ เขาแถมให้ทั้งหมดเลยเนี่ย 590,000 หมดเนี่ย 590,000 เอาง่ายๆนะครับทุกอย่างบ้าน ผมเรียกกระท่อมเป็นบ้านนะบ้านกระท่อมเนี่ยพร้อมที่ดินนะครับพร้อมทุกอย่างนะครับ 590,000 เท่านั้นแค่ 590,000 จบเลยนะครับไม่มีมาเพิ่มอย่างอื่นอีกเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศเดินไปนะครับพูดไปแล้วนะหันหน้าอยู่ในที่เราออกถนนทิศเหนือสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสัก40 เมตรคร่าวๆนะ40 เมตร เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในรายละเอียดเดี๋ยวดูเพื่อนบ้านก่อนนะครับรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างถนนข้างหน้านี่สาธารณะนะสาธารณประโยชน์แล้วไฟฟ้านี่อยู่ในหน้าที่เราเรียบร้อยแล้วนี่ท่านดูเพื่อนบ้าน ส่วนใหญ่คน ต่างจังหวัดคนกรุงเทพมาซื้อไว้หมดแล้วนะครับซื้อไว้หมดแล้วหมายความว่าซื้อไว้ปลูกบ้านดูดิเห็นไหมฮะกี่หลัง ลมพัดโอ้โหแรงมากนะเห็นไหมฮะมองไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนบ้านมองไปทางไหนก็มีแต่คนทั้งนั้นเลยแล้วมองไปทางไหนก็มีแต่หุบเขาการอยู่การกินไม่ยากแกไม่ได้อยากจะขายเลยแม้แต่นิดเดียวเพียงแต่ว่าแกอยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศทำงานอยู่ประเทศสิงคโปร์พูดอย่างนี้เลยนะครับแกไม่ได้มาอยู่แกก็ มันได้ไม่อยู่อะนะครับก็เลยต้องขายอะพูดง่ายๆอย่างนั้นนะปล่อยสุดปล่อยโทรมเปล่าๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมสวยไหมถ้าใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยนะครับใครชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยบ้านพักสไตล์ต่างอากาศ หรือใครจะมาปลูกบ้านก็ได้อยู่อู่ทองสุพรรณบุรีนะท่านผู้ชมตำบลดอนคา พิมพ์มานิดนึงใครเห็นพิมพ์มานิดนึงหรือข้อหัวใจให้ผมหน่อยก็ได้นะครับตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอ่ะไปดูข้างในกันนะครับอันนี้ต้นอะไรท่านผู้ชม แก้วหรือโมกใครรู้พิมพ์มาหน่อยผมไม่รู้ว่าต้นอะไรแก้วหรือโมกสับสนอยู่นิดนึงข้างหน้าท่านเนี่ยที่เห็นเป็นรั้วต้นไม้อีกชั้นหนึ่งเนี่ยที่เขามีรั้วคาวบอยเนี่ยแล้วเขามีต้นไม้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะครับผมเรียกต้นโมกอะนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแก้วกับโมกมันต่างกันใช่ไหมใครรู้พิมพ์มานิดนึงนะครับโมกหรือแก้วไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ต้นตรงนู้นน่ะแถบนู้นผมรู้ว่าเรียกว่าต้นโกศลเนี่ยไปดูใกล้ๆกัน สับสนเหมือนกันแก้วหรือโมกนะผมก็อยากจะรู้เนี่ยที่เห็นอยู่ในเฟรมกล้องนะครับให้ความรู้กันหน่อยแล้วกันนะครับพื้นที่ดินนี้200 ตารางวาท่านผู้ชม200 ตารางวาครึ่งไร่อ่ะโอ้ยครึ่งไร่ขาย 590,000 โคตรคุ้มเลยนะครับโคตรคุ้มจริงๆนะครับว่าเพราะมันมีสิ่งปลูกสร้างให้หมดแล้วนะครับทำรั้วให้แล้วมีน้ำให้แล้วมีไฟฟ้าให้แล้วค่าโอนก็ออกให้แถมมีสิ่งปลูกสร้างให้ด้วยซื้อที่ดินเปล่าบางทีเนี่ยราคานี้ยังถือว่าโอ้โหยังถูกเลยนะครับแต่นี้แถมให้หมดเลยนะครับเนี่ยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างภายในนะครับไล่มาดูเลยเดี๋ยวหมุนเฟรมกล้องให้สักเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับใครชอบฝากโค้ชจอเคาะใจให้กันหน่อยละกันนะแอปสีดำสักคนละ3ดวงเนี่ยตอนนี้ใครชมอยู่เนี่ยเคาะหัวใจสักคนละ3ดวงหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะว่าอยู่ได้จริงบ้านหลังนู้นเพิ่งสร้างเสร็จอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ข้างในนี่มีสนอีก สนอะไรนะอันนี้ก็ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับสนใบสนแผ่สนอะไรไม่รู้เขาปลูกต้นไม้ให้เยอะเลยนะครับปลูกให้รอบด้านนะครับ คุณอ้ำแกชอบสไตล์ไม้ไผ่เนี่ยตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะใครเห็นบ้างฮะผมปักหมุดให้นะครับปักหมุดแอดมินปักหมุดให้เป็น ID ไลน์ของแกนะครับลองทักลองทายลองหาแกหน่อยนะครับแกก็อยากจะให้เบอร์โทรหรอกแต่ประเทศสิงคโปร์แกไม่มีเบอร์โทรไทยไงแกก็เลยติดต่อแกยากนะครับลองดูแล้วกันนะหรือจะโทรหาผมก็ได้ ติดต่อทางผมเพื่อผมให้ ID ไลน์คุณอ้ำนะมี2ช่องทางถ้าเป็นเบอร์โทรผมบอยสิทธิรักราชนะก็096 256 1997 096 256 1997 หรือจะทัก ID ผมนะครับบางคนเนี่ยจะทักทาย ID ผมเดี๋ยวผมจะบอก ID ไลน์คุณอ้ำให้ ID ไลน์ผมก่อนนะ @boy เลข8 @boy เลข8ลองทักลองทายกันมาแล้วกันจะได้เอาช่องทางการติดต่อแกไปนะครับมีชิงช้าให้ด้วยนี่ท่านผู้ชม ชิงช้าไม้ไผ่ นี่เห็นไหมเฉพาะสิ่งปลูกสร้างที่เป็นไม้ไผ่ที่ผมบอกแล้วนะครับราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับรวมแล้วเป็นแสนนี่ดูบ้านไม้ไผ่นี่มีโรงจอดรถด้วยนะเห็นไม้ไผ่อย่างนี้ไม่ได้ธรรมดานะท่านผู้ชมมีโรงจอดรถให้ด้วยใครชอบบ้างนะครับ ใครชอบก็ฝากเรียกว่าคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครชอบสไตล์นี้เป็นสไตล์แบบบ้านๆเลยนะครับอยู่ที่ไหนFC ถามมาทางแอปสีฟ้านะครับอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอยู่ที่ใกล้ๆวัดเขากำแพงนะครับคุณอ้ำคือเจ้าของโดยตรงแกขายเพราะแกอยู่ต่างประเทศนี่ท่าน ดูสไตล์ไม้ไผ่ดูลายไม้เขานี่ อันนี้เสื่อลำแพงหรือเปล่าผมเรียกไม่ถูกหรือไม่ เรียกอะไรนะไม้ไผ่สารหรือเปล่าไม่เรียกไม่ถูกนะนี่มองทะลุไปก็ยังเห็นวัดภูเขาอยู่นะครับวัดเขากำแพง นี่ สวยไหมท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อยนะครับใครว่าชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยบรรยากาศนี่ดู ท่านไม่ต้องไปดูอะไรหรอกท่านดูในไซเกาหลีนี่ดูลมพัดปลิวกันเต็มไปหมดเลยนะครับแสดงว่าแถวนี้อากาศใช้ได้แล้วผมมาแถวนี้บ่อยนะครับการันตีให้ได้ว่า อากาศใช้ได้แล้วน้ำไม่เคยท่วมของซื้อของหาของกินเพียบนี่ดูเพื่อนบ้านท่านผู้ชมมองไปในรั้วเราเห็นไหมเห็นเพื่อนบ้านไหม รอบด้านเลยนะครับมองไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนบ้าน ดูด้านหลังเห็นไหม อยู่ได้จริงนะครับหรือจะมาปลูกบ้านใหม่ก็ได้นะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับจองเงินจอง 50,000 บาทติดต่อคุณอ้ำแล้วจองกับแกโดยตรงไม่ได้จองกับผมนะครับเงินไม่รั่วไหลแน่นอนนะครับ 50,000 บาทจองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าวันจะโอนเนี่ยเดี๋ยวแกบิลมาให้นัดแกให้ดีเถอะนะครับจองแล้วก็นัดแกเถอะนะนี่ อันนี้เรียกว่านอกชานหรือเปล่านอกชานระเบียงเฉลียงอะไรก็เรียกกันไปเถอะครับเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นนี่บรรยากาศอย่างนี้สวยไหมหมดหนี้ท่านผู้ชม200ตารางวา 590,000 หมดหนี้นะไม่ใช่แค่ในเฟรมกล้องนะในพื้นที่นี้ทั้งหมดบ้านกระท่อมพร้อมสิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินขายในราคา 590,000 บาท นี่โอ้โหขอบคุณทุกคนที่เคาะหัวใจกันมานะครับสีดำแอปสีดำฝากแชร์นะครับฝากหัวใจสักคนละ3ดวงแอปสีฟ้าก็ฝากแชร์ให้เพื่อนดูพ่อแม่พี่น้องดูนะครับแอปสีแดงก็ฝากแชร์กันไปนี่สวยไหมท่านผู้ชมนอนเล่นได้นะสบายๆเลยนะครับผ่านไปปี2ปีเนี่ยเราเอาแลกเกอร์เอาชแลกเอา สีย้อมไม้มาทามันก็ทนแล้วนะครับปลวกก็ไม่ค่อยไม่กินแล้วเราพยายามดูแลอย่างดีนะครับนี่ ทางขึ้นเป็นไงทางไงมีที่เขาเรียกว่า step ขึ้นไปด้วยอ้าวนี่ แล้วนี่ท่านดูฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่ก็จอดรถได้อีกนะหรือไม่ก็มานั่งเล่นก็ได้สบายๆเลยนะครับนี่ดูข้างใน ใครชอบบ้างเฉพาะหลังเนี้ยผมว่า หลายหมื่นอะท่านผู้ชมประมาณเท่าไหร่หลังเนี้ยผมว่าหลายหมื่นเพราะว่าผมเคยซื้อจะเอามาพักอยู่นะครับสอบถามทางปราจีนบุรีแถวนั้นนครนายกเนี่ยหลายหมื่นอยู่นะกระท่อมอย่างเงี้ยกระท่อมบ้านกระท่อมไม้ไผ่อย่างเงี้ยหลายหมื่นแล้วเขาไม่ได้มีแค่ที่เดียวอย่างที่ผมบอกนู่นเดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นอีกใจเย็นๆใจร่มๆใจเย็นๆเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆนะครับอู่ทองสุพรรณบุรี FC ถามเข้ามา 590,000 200 ตารางวาหมดนี่ 590,000 ดูเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวนะครับความเปลี่ยวเดียวดายแทบไม่มี อยู่ได้จริงไม่ใช่คอนเทนต์การันตีให้เพราะว่าผมมาแถวนี้บ่อยมากนะครับมาขายแถวนี้แทบจะมาปูเสื่อนอนอยู่แถวนี้แล้วนะครับเพราะราคานี่คุ้มค่ามาก ดูแฝกข้างบนแล้วกันจากหรือแฝกอันนี้จากใช่ไหมข้างบนนะครับใครรู้ฝากพิมพ์มาหน่อยผมเรียกจากอะแฝกมันจะมาทำจากหญ้าคาใช่ไหมหญ้าคาจะเส้นเล็กๆนะครับอายุจะไม่ทนเหมือนจาก นี่แล้วมานั่งเล่นตรงนี้ได้อ้าวนี่โอ้อย่างคุ้มแล้วข้างในนะแกมีโต๊ะ เอาไว้ เรียกอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะเวลาไปร้านอาหารเขาจะมีโต๊ะวางน้ำแก้วน้ำวางขวดเครื่องดื่มนั่นแหละอยู่ตรงนั้นนะครับนี่แล้วหมุนมาด้านนี้ นี่ขึ้นทางนี้ได้ด้วยอีก คุ้มค่ามากใครว่าคุ้มฝากพิมพ์คุ้มหน่อยนะครับใครชมแล้วว่าคุ้มฝากพิมพ์มาหน่อยนะครับจะได้รู้ไปด้วยกันว่ามันคุ้มยังไงนะครับติดต่อคุณอ้ำ ID Line ที่ปักหมุดไว้นะครับหรือติดต่อมาทางผมก็ได้ ID Line แกพูดยากนิดนึงนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวพูดไปจะผิดนะครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับใครพิมพ์คุ้มมาก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1ทุกท่านเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนเป็นไงบ้างแป๊บนึงนะครับลมแรงมากเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบน เขาเรียกอะไรบนนี้หน่อยละกันนะครับแน่ ไอ้ที่เห็นนี่แกให้หมดทุกอย่างเห็นอะไรให้หมดเลย จอง 50,000 บาท จองกับเจ้าของโดยตรง นี่ สังเกตต้นไม้สิใบมันจะปลิวไสวลมพัดตลอดเวลานี่มาอยู่นี่นะเสาร์อาทิตย์ค่อยมาก็ได้วันธรรมดาเนี่ยทำงานไปเสาร์อาทิตย์ในพาลูกพาหลานมาอยู่เป็นรีสอร์ทได้เลยรีสอร์ทในครอบครัวเรานี่แหละนะครับไม่ต้องไปให้ใครพักหรอกพักกันเองอย่างมีความสุขเลยนี่ หรือจะเอาบ้านมาสร้างเพิ่มก็ได้509,000 บาท590,000ไม่ใช่509,000 บาทแน่ ดูสวยไหมล่ะครับผมว่าสวยนะชอบสไตล์นี้นะครับจอดรถได้หลายคันอันนี้คือส่วนที่1แกจะทำไว้แกมาซื้อไว้จะพักผ่อนไงนะครับมาอยู่เป็นบ้านพักของแกแต่ที่แกไม่ได้ย้ายกลับมาแกอยู่ที่สิงคโปร์ก็เลยตัดใจขายนะครับ อันนั้นคือส่วนที่2ที่เห็นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมีห้องนอนด้วยนะมาติดแอร์ได้สมัยนี้ก็ติดแอร์ได้เบอร์โทรต้องขอประทานอภัยนะครับผมขึ้นเป็นปักหมุดให้นะครับคุณศรัทธาหรือเปล่าอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับมองไม่ชัดนะครับผมขึ้นเป็น ID ไลน์ของเจ้าของโดยตรงเจ้าของโดยตรงคือชื่อคุณอ้ำพูดอย่างนี้แล้วกันมาดูส่วนนี้นะครับโอ้มีไฟสนามให้ด้วย อันนี้คือซุ้มเอาไว้ทำอะไรอะเนี่ย เอาไว้จิบกาแฟกันหรือยังไงมี2ซุ้มนะครับเป็นซุ้มดอกเห็ดผมเรียกว่าเป็นซุ้มดอกเห็ดอ้าวอันนี้ก็คือมาอยู่ได้จริงนะครับมาอยู่ได้จริงอย่างมีความสุขแล้วถ้าที่มันรกร้างเนี่ยจ้างคนดูแลได้ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับจ้างคนดูแลได้ทั้งหมดแถวนี้มีคนรับจ้าง อันนี้คือเพื่อนบ้านนี่คือเพื่อนบ้าน นู่นนู่นนู่นเรามองไปทางนู้นนู่นก็เป็นพูลวิลล่าพูลวิลล่าโอ้โหสวยแถวนี้เรียกว่าอยู่ในหุบเขาเลยนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งหลังให้ทั้งหมดอย่างที่บอกนะครับ200 ตารางวาอยู่แค่ 590,000 ให้ทั้งหมดทุกอย่างที่เห็นนะครับไม่มีมาเอาไอ้นู่นออกเอาไอ้นี่ออกนะครับไม่มีมายกกระท่อมออกเนี่ย คล้ายๆกันนะครับหลังนี้ก็คล้ายๆกันแต่หลังนี้คือรู้สึกว่าจะมีห้องนอนด้วยมีห้องนอน1ห้องแล้วก็มีระเบียงซ้ายมีระเบียงขวานะครับปีกซ้ายปีกขวานะอยู่ได้อย่างมีความสุขอีกหนึ่งชุดนะครับผมเลยเรียกว่าที่เนี่ยมีกระท่อมให้ทั้งหมด3จุด สวยไหมท่านผู้ชมใครว่าชอบบ้างใครชอบสไตล์นี้ก็ลองมาชมดูแล้วกันสำหรับคนที่หาที่หาทางหาบ้านนะครับขอหัวใจรัวๆหน่อยแอปสีดำนะครับสักคนละ3ดวงหน่อยแล้วกันตอนนี้นะครับว่า เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับมาคนเดียวผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับพูดไปเรื่อยเปื่อยนี่มานอนได้เลยนี่ตรงนี้นี่นะปูเสื่อได้เลยกลางคืนนี่นะมาอยู่ได้สบายๆนี่หลังนี้ก็เพื่อนบ้าน เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ให้ดูรถวิ่ง นี่เห็นไหมรถมันจะวิ่งผ่านอันนั้นคือลาดยางเลยแล้วภูเขามันล้อมรอบทั้งหมดอันนี้คือห้องน้ำนะโอ้ห้องน้ำนี่น่าแบบน่านอนอ่ะ <laughs> ไม่น่าเป็นห้องน้ำนะครับเป็นซุ้มดอกเห็ดเป็น เขาเรียกว่าห้องน้ำ มีไม้ไผ่ล้อมรอบธรรมชาติสุดๆเลยนี่ออกไปประมาณหน้าโครงการเรานี่ก็คือเป็น ถนนลาดยางทั้งหมดแล้วนี่ เห็นไหมฮะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับหลังนี้ก็คือจะคล้ายๆกัน3หลัง3สไตล์ นี่ท่านผู้ชมสวยไหมครับถ้าสวยก็ลองมาชมดูแล้วกันสำหรับคนที่จะมาไม่ไกลมากนะจากกรุงเทพประมาณ 120 กิโลนะครับจับพิกัดวัดเขากำแพงวัดเขากำแพงอู่ทองสุพรรณบุรีมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่ได้จริงนะครับมาติดแอร์ได้นะครับข้างในก็กุดีๆหน่อยเป็นบ้านไม้ไผ่อ้าวนี่ปะซูมดูตรงนี้กันหน่อยนะครับดูต้นกล้วยดิดูใบดิโอ้โหแสดงว่าดินแถวนี้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพราะว่าใบค่อนข้างจะต้นอวบอะนะครับแสดงว่าดินนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับขอบคุณมากทุกคนที่พิมพ์มาสวยมากนะครับใครพิมพ์มาก็ขอให้มีความสุขมากๆนี่มุมนี้ ใครเห็นภูเขา ข้างหลังนั่นแหละคือเขากำแพงหลังบ้านเราเนี่ยเรียกว่าเขากำแพงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าด้วยเป็นโฉนดคุดแดงนะครับพูดอีกครั้งหนึ่งว่าหันหน้าจากในบ้านเราเนี่ยออกไปทางเนี้ยทิศเหนืออ้าวบางคนชอบทิศเหนือทิศมงคลนะครับไปดูรอบด้านกลางคืนเนี่ยนะ ประดับไฟสีส้มๆนะสีวอมไว้สวยๆนะโอ้โหน่าอยู่มากแล้วไม่ต้องกลัวว่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ โทรหาแกแล้วเดี๋ยวแกจะปักหมุดให้นะครับปักหมุดให้มาดูตรงนี้นี่แหละนี่อ่ะมาดูนะครับเดี๋ยวผมพาจะไปดู เพื่อนบ้านด้วยนะให้ดูตรงนี้ไว้ก่อน อ่ะมุมนี้นะครับจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มีใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาได้นะพิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมตอบได้ผมตอบให้หมดเลยนะครับ โครงการนี้ตอนแรกผมก็มารีวิวให้เหมือนกันนะครับตอนที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างผมมารีวิวให้นะครับแต่ตอนนี้พอคุณอ้ำแกซื้อแล้วแกมีเหตุว่าต้องไปทำงานอยู่สิงคโปร์แกก็เลยขายนะครับผมเลยรู้ข้อมูลแถวนี้พอสมควรนะครับ มาก่อนตอนเด็กๆชอบหลังคาแบบนี้เห็นแล้วโอ้ย้อนความจำขอบคุณมากครับมันเป็นเขาเรียกว่าจากใช่ไหมหลังคาจากนะครับกระท่อมมุมจาก แนวนี้เลยนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ590,000อย่างคุ้มนะครับพร้อมค่าโอนนะครับมีคำถามอะไรก็ add ไลน์ไปหาเจ้าของโดยตรงได้ที่ผมขึ้นปักหมุดให้หรือID ไลน์ผมก็ได้ ไลน์มาแล้วเดี๋ยวผมให้ ID ไลน์เจ้าของโดยตรงคุณอ้ำ ID ไลน์ผมพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพิมพ์เครื่องหมาย at sign นะ @BOI เลข8 ID ไลน์ของผมโดยตรงเลยนะครับ โปรโมทเก่งโอ้ขอบคุณมากนะครับเอาความจริงมาคุยกันครับความจริงทั้งหมดเลยนะครับนี่ ดูท่านดูท่านผู้ชมดู อู่ทองเดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะอู่ทองสุพรรณเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะและราคามันไม่แพงมากนะครับอยู่อู่ทองสุพรรณท่านผู้ชม ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเดี๋ยวพามาดูนะครับถนนเส้นนี้สาธารณะใครก็ปิดกั้นเราไม่ได้นะครับ บาดหมางเคืองใจกับเพื่อนบ้านก็ปิดกั้นถนนไม่ได้เพราะมันสาธารณะ ผมจะพามาดูภูเขานู่นท่านผู้ชม เห็นไหมฮะใครเห็นมั่งพิมพ์มาหน่อย เขาเรียกว่าเลยหลังคาไปเห็นภูเขาไหมใครเห็นพิมพ์มานิดนึงนะครับไม่รู้ใครเห็นอย่างผมไหมในสายตาผมเห็นแต่ในกล้องผมไม่รู้เห็นหรือเปล่ามาลองกล้องหน่อยดิมาลองสายตาท่านผู้ชมหน่อยว่าเห็นไหมว่ามีภูเขาเต็มไปหมดเลยนะครับรอบด้านนะอันนั้นคือด้านที่หนึ่งนี่ออกไปตรงนี้คือถนนลาดยางแล้วนะครับพอมาตรงนี้นี่ท่านผู้ชม ใครชมมาก็จะได้เห็นเรื่อยๆเห็นภูเขาไหมวัดเขากำแพงเนี่ยยิ่งไกลเนี่ยภูเขาบางทีมันมีต้นไม้บังไงขอบคุณมากใครพิมพ์คำว่าเห็นมาขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วผมจะพามาดูเพื่อนบ้านด้วย อ่ะหมุนตัวไปพร้อมผม เห็นไหมฮะเห็นเพื่อนบ้านไหมครับแล้วดูนี่เขาปลูกมะม่วงกันแสดงว่าดินแถวนี้มันโอเคนะครับ ดินแถวนี้มันถือว่าเป็นดินที่ มีแร่ธาตุเยอะแถวนี้สมัยก่อนเขาทำการเกษตรกันเมื่อหลายๆปีเนี่ยปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังกันนะครับมันก็เลยทำให้แร่ธาตุในดินนี่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์อ่ะท่านดูสิตรงไหนไม่มีบ้านคนท่านดูอ่ะดูเอานี่เห็นไหมฮะ ดูกังหันดูลมเห็นไหมบ้านไม่รู้จะเอาสีไหนอะฮะสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับสไตล์เต็มไปหมดพอมาดูตรงนี้เห็นไหม ให้ดูสองอย่างเลยท่านผู้ชม เห็นต้นทองอุไรไหมดูต้นดูลมดูลมเห็นไหมลมจะพัดตลอดเวลาเลยแสดงว่าเนี่ยลมมันแรงอากาศมันโปร่งลมมันโฟนะครับและเห็นภูเขาด้วย แล้วน้ำท่วมเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับบางทีอย่าไปเชื่อคนขายมากนะครับท่านมาชมเนี่ยนะขับรถมาปุ๊บถามเพื่อนบ้านแถวเนี้ยนะครับชาวบ้านว่าแถวนี้น้ำท่วมไหมท่านจะรู้เลยว่าแถวนั้นมันน้ำท่วมหรือเปล่า อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐราชก็พาท่านมาชมที่ดิน200ตารางวานะครับ200เป๊ะๆนะครับตำบลดอนคาอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีของคุณอ้ำนะครับแกขายทั้งหมดเนี่ยพร้อมสิ่งปลูกสร้างพร้อมรั้ว4ด้านพร้อมน้ำพร้อมไฟพร้อมค่าโอน 590,000 เท่านั้นนะครับลองติดต่อแกดู ID ไลน์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับหรือ เดี๋ยวผมจะ ปัก หมุดพิกัดให้แล้วเขาจะขึ้น ID ไลน์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับบางคนหาเบอร์ไม่เจอนะครับนะลองดูแล้วกันอ่ะใครมีคำถามอะไรสอบถามก็ ลองพิมพ์ไลน์เข้ามาดูแล้วกันนะครับลองทักทายกันมาเข้ามาดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับมาคนเดียวก็พูดได้แค่นี้แหละนะครับลองดู ไม่มีสคริปต์นึกจะพูดอะไรก็พูดพูดความจริงนะครับอ่ะขอบคุณท่านผู้ชมมากขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีความสุขมากๆจากผมบอยสิทธิไร่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านแล้วราคาไม่ต้องกลัวราคาเจ้าของโดยตรงทุกคลิปทุกโพสต์ที่ผมทำไม่มีบวกแม้แต่หนึ่งสลึงกล้าออกมาพูดอย่างนี้เลยขอบคุณมาก ไปแล้ว